สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเราพบกันในค่ำคืนนี้ของวันที่ 3 มกราคม 2564 นะฮะทุกคนตอนนี้ภาวะโควิด -19 ยังคงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับหลายพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงสีแดงมีมาตรการล็อกดาวน์ออกมาแล้วนะครับก็คือห้ามคนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงตรงนี้เนี่ยเดินทางออกไปพื้นที่อื่นหรือห้ามคนที่อยู่ในพื้นที่อื่นเนี่ยเดินทางเข้ามาดังนั้นมาตรการอะไรยังไงก็แล้วแต่ที่ทางภาครัฐหรือว่าในท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเขาจัดสรรมาให้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับลดความเสี่ยงเริ่มต้นจากตัวเราเอาให้มันวิกฤตเนี่ยมันผ่านไปได้พร้อมๆกันนะครับโดยเร็วที่สุดเนาะเป็นห่วงเป็นใยทุกคนเช่นเคยครับสำหรับเรื่องราวของ MotoGP วันนี้เราจะมาคุยถึงอดีตนักแข่ง ต้องเรียกว่าอดีตถูกแล้วนะครับอังเดรีย โดวิซิโอโซ่นะครับนักแข่งหมายเลข 04 ชาวอิตาลีนะครับนี่ก็คือเป็นหนึ่งในนักแข่งที่หลายคนยังคงเฝ้าติดตามอยู่ยังคงเสียดายยังคงให้กำลังใจอยู่ว่า คือน่าจะกลับมาได้นะในอนาคตอันใกล้ที่เขาได้ประกาศเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามโดวิซิโอโซ่ไปตรงๆนะฮะว่า ในชีวิตการเป็นนักแข่ง MotoGP ของเขาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ Ducati ก็ 8 ปีนะฮะ 8 ฤดูกาลแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็อยู่ Yamaha Tech 3ก่อนหน้านั้นลงไปอีกก็อยู่ Repsol Honda แล้วก็อยู่ในทีม Honda ทีมอิสระเนี่ย ก็ถือว่านับรวมกันแล้วนะ10 กว่าปีนะครับทุกคนคิดว่าโดวิซิโอโซ่เนี่ยเขาจะมองใครว่าเป็นคู่แข่งที่เขาประทับใจที่สุดที่เรียกว่าเป็นคู่แข่งสุดโหดสุดหินของเขาที่สุด ในเส้นทางสายอาชีพของนักแข่ง MotoGP ทุกคนทายถูกไหมฮะลองเดากันเล่นๆนะครับว่า จะเป็นใคร ผมว่าหลายคนคงจะต้องพุ่งเป้าไปที่มาร์ค Marquez ก่อนคนแรกถูกไหม เพราะว่าโดวิซิโอโซ่เนี่ยเป็นรองแชมป์โลกถึง3สมัยซ้อนนะฮะคือเป็นรองแชมป์คนเดียวเป็นรองแชมป์เป็นรองแค่มาร์ค Marquez นักแข่งหมายเลข93นะครับอดีตแชมป์โลกของเรปโซ Honda เนี่ย ตั้งแต่ 2017 18 19 โดยเฉพาะ 2017 เนี่ยเรียกว่าต้องชิงดำกันที่สนามสุดท้ายที่บาเลนเซียเลยทีเดียว ทุกคนว่าใช่มาร์ค Marquez ไหมไม่ใช่นะฮะทุกคน เอาไม่ใช่มาร์ค Marquez แล้วเป็นใครฮะอันนี้ขอเล่นตัวนิดหนึ่ง จะเป็นวาเลนติโน Rossi หรือเปล่านะครับพ่อหมอเพราะว่า โดวิซิโอโซ่ก็ขึ้นมาทันในช่วงเวลาที่ Rossi ยิ่งใหญ่อยู่นะ ปรากฏว่ายังไม่ใช่อีกนะครับอ่ะเดี๋ยวก็เนิ่นนานไปแล้วนักแข่งคนนั้นก็คือนะครับอดีตคู่หูเพื่อนร่วมทีมของเขานั่นแหละในสมัยที่อยู่เรปโซ Honda ในช่วงปี 2011 เคซี่ สโตนเนอร์ฮะ เคซี่ สโตนเนอร์อดีตแชมป์โลก 2 สมัยชาวออสเตรเลียนะครับตำนานหมายเลข 27 ผู้ที่เป็นหนึ่งในนักแข่งที่สามารถที่จะคว้าชัยได้ทั้งใน Ducati แล้วก็ใน Honda เรียกว่าเป็นแชมป์2ค่ายในปี 2007 ของ Ducati แล้วก็ ปี 2011 เนี่ยของ Repsol Honda ซึ่งในปีนี้ก็โดวิซิโอโซ่ก็ได้อยู่ในทีมเดียวกันนะฮะในช่วงนั้นก่อนที่จะย้ายไปที่ Yamaha Tech 3 ในปี 2012 แล้วก็ขึ้นมา Ducati ในปี 2013 นะฮะ โดวิซิโอโซ่ก็มีความเห็นนะฮะว่าทำไมต้องเลือกให้เป็น ต้องเลือกให้เป็นตำนานนักขับหมายเลข 27 คนนี้นะครับเขาก็ออกตัวก่อนแล้วว่า มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากใจแล้วนะฮะค่อนข้างที่จะแบบว่าตัดสินใจยากอยู่พอสมควรว่าเราจะฟันธงไปว่าใครเนี่ยเป็นคู่แข่งที่แบบว่าประทับใจที่สุดยอดที่สุดเนี่ย แต่เขาก็ออกตัวไว้ก่อนว่านักแข่งแต่ละคนที่เขาเคยเป็นคู่แข่งด้วยเนี่ย แน่นอนนะฮะว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ถือว่ามีอิทธิพลต่อตัวของโดวิซิโอโซ่เช่นกันก็คือทำให้โดวินี่ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากนักแข่งจากคู่แข่งเหล่านั้นประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้ทำไมถึงเลือกว่าเป็น หมายเลข 27 อย่างสโตนเนอร์นะฮะเขามองว่าสโตนเนอร์เนี่ยเป็นนักขับที่ เรียกว่ามีพรสวรรค์อันแบบว่าสูงส่งเลยทีเดียวนะฮะเขาสุดยอดในตรงนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับคือเขาไม่ได้บอกว่าวาเลนติโน Rossi เนี่ยไม่เก่งนะไม่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับแต่สโตนเนอร์เนี่ยเขามีพรสวรรค์ตรงนี้แล้วเขาสามารถที่จะจัดการใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้อย่างดีเยี่ยมว่างั้นนะฮะดังนั้นก็คือเลยมองว่านี่ก็คือนักแข่งที่ อาจจะเป็นคู่แข่งของโดวิเนี่ยมากหมายถึงว่าประทับใจมากที่สุดอะไรทำนองนั้น แล้วก็สื่อเองก็ไปถามนะฮะว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามองว่าสโตนเนอร์เป็นนักแข่ง ที่คุณประทับใจเป็นคู่แข่งไม่ใช่นักแข่งเป็นคู่แข่งนะแล้วมาร์ค Marquez เราไปไหน นะครับที่จริงควรจะเป็นมาร์ค Marquez ด้วยซ้ำทำไมคำตอบมันออกมาเป็นประมาณนี้ใช่ไหมฮะ เขาก็เลยถามว่าระหว่างเรื่องของพรสวรรค์เนี่ย สองคนนำมาเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างมาร์ค Marquez กับเคซี่สโตนเนอร์เนี่ยเป็นใคร เขาก็ยังให้ความเห็นอยู่นะฮะว่าสโตนเนอร์เนี่ยอาจจะมีพรสวรรค์ที่เหนือกว่ามาร์ค Marquez อยู่นิดนึงหน่อยนึง อะไรทำนองนั้น แต่เหตุผลที่ทางโดวีเนี่ย เลือกที่จะ จิ้มชื่อเป็นสโตนเนอร์เนี่ย เพราะอะไรฮะเพราะว่า จริงอยู่นะครับว่า มาร์ค Marquez อาจจะเป็นนักแข่งที่ถ้าเกิดว่าเราจะถามว่าเอ๊ะใครที่จะมีพรสวรรค์มากกว่า Marquez เนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะมองได้ยากว่ามันมีด้วยเหรออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะ ทำไมต้องเป็นสโตนเนอร์เนี่ยคือสถานการณ์ของสองคนนี้เนี่ยโดวี่มองว่ามันแตกต่างกันพอสมควร โดยเฉพาะสถานการณ์ในรอบๆข้างนะฮะสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ย คือถ้าพูดถึงในส่วนของมาร์ค Marquez เนี่ย เขาอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างผ่อนคลายค่อนข้างไม่มีอะไรที่มันจะ เรียกว่ากังวลใจอะไรเท่าไหร่ โดวิซิโอโซมองว่าประเด็นนี้ล่ะ ที่ทำให้มาร์ค Marquez เนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และก็ต่อเนื่องกันได้ยาวนานหลายปีแบบนี้ คืออาจจะอยู่ในทีมที่บริหารจัดการ อะไรต่างๆได้ดี นะครับเข้ากับทีมได้ดีบ้างอาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากวนใจอะไรมากมายนะครับเรียกว่าขับแบบชิวๆได้ ในส่วนตรงนี้ที่เป็นกรณีของมาร์ค Marquez ใช่ไหมฮะ มันต่างจากเคซี่สโตนเนอร์ตรงที่ว่าสโตนเนอร์เนี่ยอยู่ในท่ามกลางของอะไรที่แบบว่าเขาเบื่อหน่ายบ้าง เขาไม่เต็มร้อยบ้างนะครับก็คือเบื่อหน่ายก็อย่างเช่นว่าสโตนเนอร์เนี่ยอำลา อาชีพนักแข่งในวัยแค่27ปีนะครับทุกคน27ปีในปี 2012 ในปี 2012 เนี่ย ก็อยู่ๆก็ให้เหตุผลว่า อาจจะไม่ชอบไม่พอใจในความต้องการของสื่อ นะฮะในบทบาทของสื่อที่มีต่อตัวเขา สื่ออาจจะมาวุ่นวายเขามากเกินไปอะไรอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นความอินดี้ส่วนตัวอะไรไม่ทราบได้นะฮะ มันหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมันทำให้เขารู้สึกว่ามัน ไม่พอใจทำไมมันจะต้องมาวุ่นวายมาจี้จ้าอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมครับ เกิดความเบื่อหน่ายในเกมการแข่งขันด้วยในตอนนั้นนะฮะอาจจะมองว่า มันไม่มีความหลากหลายมันไม่มีความท้าทายมันไม่มีความตื่นเต้น ในส่วนนั้นนี่ก็คือมองว่าเป็นความกดดันมองว่าเป็นความกังวลนะทุกคนถูกไหมฮะ แล้วก็ในส่วนของครอบครัวนะครับนายสโตนเนอร์ในวัย 27 ในตอนนั้นก็แน่นอนนะครับเขากำลัง สร้างครอบครัวใหม่ๆดังนั้นก็คือในเรื่องของ ศรีภรรยานี่แหละนะครับสำคัญเพราะว่าอาชีพนักแข่งแน่นอนนะฮะว่าต้องเอาชีวิตเนี่ยไปแขวนอยู่บนความเป็นความตายเนี่ยแทบจะเสี้ยววินาทีเลยทีเดียว มีครอบครัวใหม่ๆอย่างนี้มีลูกตัวน้อยๆเล็กๆออกมาในแบบนี้เนี่ย มันก็ย่อมทำให้ภรรยาเขาเนี่ย ทุกคนในครอบครัวเนี่ยก็ ไม่อยากจะเห็นเขาไปเสี่ยงในสนามแข่งก็เลยสุดท้ายก็ตัดสินใจ อำลาวงการ MotoGP ไปนะแค่อายุแค่ 27 ปีเท่านั้นนะกับแชมป์โลก 2 สมัยจาก Ducati 2007 แล้วก็จากเรปโซ Honda ใน ปีที่แล้วก่อนหน้านั้นนะใช่ไหมครับตัดสินใจออกไป ก็ตามที่โดวิวิเคราะห์ไว้นะครับก็คือ มันอาจจะมีความกดดันมีแรงตรงนั้นตรงนี้ที่มันมีผลเนี่ยมันอาจจะต่างกับมาร์ค Marquez นะฮะทุกคนว่าไงบ้างฮะในตรงนี้ทุกคนว่า สิ่งที่โดวิโซโซบอกมาเนี่ยก็คือคนที่มีพรสวรรค์มากที่สุด2คนเนี่ยก็คือให้เลือกระหว่างมาร์ค Marquez กับสโตเนอร์เนี่ย ใช่สโตเนอร์หรือเปล่า นะฮะใช่สโตเนอร์ไหม ทีนี้บทเป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะครับว่ามองความคิดเห็นของโดวินี่ว่าอย่างไรบ้าง จริงๆเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยโดวิซิโอโซ่เขาจะมีคู่แข่งที่เยอะมากจริงๆเพราะว่าเขาอยู่ในวงการมาตั้งแต่ปี 2008 ใช่ไหมครับ 2008 2009 ก็คือวาเลนติโน Rossi เนี่ยพายามาฮ่าคว้าแชมป์โลกได้ 2 สมัยติดกันเลย มาในปี 2010 ยังเป็นความยิ่งใหญ่ของ ยามาฮ่าอยู่แต่กลายมาเป็นว่ากลายเป็น ฮอเฮ โรเลนโซ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งโรเลนโซแล้วก็โดวิซิโอโซเนี่ยขึ้นมาจากรุ่นกลางก็คือรุ่น 250 cc พร้อมๆกันใกล้เคียงกัน ถ้าเกิดว่าโอเคเขาจะไม่มองว่า Rossi เป็นคู่แข่งคนสำคัญในตอนนั้นถูกต้องฮะเพราะว่า อาจจะระดับเลเวลอาจจะต่างกันเยอะอยู่ ใน 3 ปีแรกของ MotoGP ของโดวิซิโอโซ่เนี่ยก็คือคงไม่มองเป็น Rossi แน่นอนนะฮะ คงจะเป็นโรเลนโซที่ใกล้เคียงกว่าใช่ไหมครับแต่ทีนี้ในปี 2011 ที่สโตนเนอร์ก้าวมาจาก Ducati เนี่ยขึ้นมาในเรปโซ Honda เนี่ย แล้วก็ได้มาอยู่ในทีมเดียวกันในตอนนั้นก็เรปโซ Honda ก็จะมีอยู่3คนใช่ไหมฮะก็คือ มีทั้งโดวิโซโซมีทั้งเปโดรซาแล้วก็มีทั้งเคซี่สโตนเนอร์ แต่ในปี 2012 เนี่ยเขาก็มีกฎกติกาใหม่แล้วคือเขาไม่ให้มี3คนแล้วล่ะใน1ทีมเนี่ย ดังนั้นเรปโซ Honda ก็เลือกสโตนเนอร์ผู้ที่เป็นแชมป์เก่าในปี 2011 ไว้ แล้วก็นักแข่งคู่บุญของทีมอย่างดานี่เปโดรซาไว้โดวิโซโซก็ต้องระหกระเหินไปอยู่ยามาฮ่าเทคฟรี ก็มีโอกาสได้ เขาเรียกว่าได้ขับเคี่ยวกันกับทางสโตนเนอร์อยู่เช่นเดิมนะฮะในปี 2012 แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าคู่แข่งจริงๆของสโตนเนอร์เนี่ยน่าจะไปมองที่โรเลนโซมากกว่านะ <laughs> ทุกคนว่าไงฮะแต่แน่นอนว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งที่จะมีอะไรกันอยู่ก็คืออาจจะวิพากษ์วิจารณ์กันอาจจะไฟกันอยู่เนี่ยเอาเรื่องเก่าเรื่องเดิมมาแขวะมาแซะกันอยู่เนี่ย ผมก็เลยมองว่าโอเคแต่เขาคงไม่อยากจะพูดคงไม่อยากจะเอ่ยถึงเท่าไหร่ก็เลยรายชื่อก็เลยเลือกที่จะมาเป็นคนนี้แทนนะครับก็คือสโตนเนอร์แทนนะ ทีนี้พอขึ้นมา พอหลังจากสโตนเนอร์ออกไปปุ๊บเนี่ยทำไมเขาไม่เลือกมาร์ค Marquez ล่ะทุกคน ว่ามันมีเหตุผลอะไรฮะ คือทั้งคู่เนี่ยเขาก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเขาเป็นคู่แข่งกันจริงๆแล้วคนที่ มักจะปราบมาร์ค Marquez ได้ถ้าจะต้องใส่เดี่ยวกัน2ต่อ2เนี่ยเป็นโดวิโซโซ่ซะส่วนใหญ่นะฮะ โรเลนโซนี่ก็ยังไม่มี moment เท่าโดวิโซโซ่นะผมว่านะ Rossi เนี่ยก็ตัดไปได้เลยเพราะว่ามันเหมือนจะมาคนละยุคกันไปคือแต่ก็แน่นอนแหละว่ามันก็มีหลายสนามที่จะต้องได้ fight กันแต่ถ้าเรานับจำนวนนะว่า คนไหนระหว่าง Rossi ระหว่าง ระหว่างลอเรนโซอย่างเงี้ยมาไขว้กับ Marquez ได้เนี่ยก็คงต้องเป็นโดวิซิโอโซ่อยู่แล้วแต่ทำไมโดวิถึงไม่มอง Marquez นะ เอ๊ะมันยังไงนะทุกคน <laughs> ตรงนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับก็มันก็มีข้อมูลตรงนี้น้อยมากเหลือเกินนะโดวิเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายสื่อก็ไม่ได้ไปจ้อจี้อะไรให้มันลึกไปเกินกว่านี้ แต่นั่นก็คือเป็นสิ่งที่นำมาบอกเล่านะฮะว่าเขามองว่าอดีตแชมป์โลก2สมัยชาวออสเตรเลียอย่างเคซี่สโตนเนอร์หมายเลข27นั่นก็คือเป็นคนที่ เขาคิดว่าเป็นคู่แข่งที่แบบว่าสุดโหดสุดหินและเขาประทับใจที่สุดเนาะโอเคครับก็ฟังโดวี่พูดมาก็ยังไม่ทราบได้นะฮะว่าจะสื่อถึงอะไรแต่ในข่าวความเคลื่อนไหวที่จะถูกนำไปเชื่อมโยงในเรปโซ Honda ก็ยังมีอยู่นะทุกคนยังไม่จางหายไปนะ สื่อนอกบางสื่อยังคงเล่นอยู่ว่าถ้าเกิดมาร์ค Marquez ไม่ต้องถ้าเกิดหรอกมาไม่ทันแน่นอนอยู่แล้วนะ อาจจะมีโอกาสที่จะไปคว้าตัวมาหรือเปล่าหมายถึงว่าไปคว้าตัวโดวี่เข้ามาขับแทนซึ่งโดวี่เองก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะทุกคนไม่ได้กล่าวถึงก็ยังคงเป็นข่าวโคมลอยอยู่แม้เราอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าให้ นักแข่งระดับโดวิซิโอโซ่เนี่ยมาขับแทนแค่ไม่กี่สนามเนี่ยมันจะสมศักดิ์ศรีมันจะอะไรหรือเปล่ามันก็ไม่แน่นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ฟันธงอะไรทั้งนั้นนะครับเป็นแต่เพียงข่าวโคมลอยที่นำมาบอกว่าสื่อนอกบางสื่อเขาก็ยังคงตามติดเขายังคงเชื่อว่ามันน่าจะเป็นไปได้อยู่ไม่มากก็น้อยละยังตัดประเด็นนี้ออกไปไม่ได้นะครับทุกคนโอเคนะครับก็ฝากรบกวนด้วยนะครับใครที่ติดตามผมให้กำลังใจกันมาโดยตลอดไปติดตามผมใน F1 Thailand ด้วยนะวันนี้ก็จะลงคลิปในส่วน ของ ทีมวิลเลียมนะฮะจอร์จรัสเซลนักแข่งอนาคตไกลคนหนึ่งวันนี้จะนำเรื่องราวของนักแข่งคนนี้มาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังเช่นเดิมนะครับลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ